โอ้ยแซ่บ อืม อืม กินดีก่อน กระดูกใจได้จะลุกเขาคอ กระดูกมันมุนโพด ป่านนั้นยังขายแพงอยู่ <laughs> แพงอยู่เลย โลละแปดสิบห้าเก้าสิบโคน อืม อืม ลูกโดดดีก็น่า มาเด้อ อืม ไม่แห้ง ถ้าสมมุติว่า อดกินอาหารไทยอาทิตย์หนึ่งนี่สิเป็นแนวใดน้อนี่เนาะ ใจคือสิขาดตายเนาะ <laughs> หนูกินอาหารไทยทุกมื้อเลย กินซุมื้อ ตอนช่วงที่มาเมืองนอกใหม่ๆมาโดยวีซ่าท่องเที่ยวนะครั้งแรกเลยที่มา กินอาหารฝรั่งอยู่กินอาหารฝรั่งแซ่บแทบซุมื้ออยู่ <coughs> เพราะว่าบ่ค่อยมีอาหารไทย อาหารไทยที่เตรียมเตรียมมามาก็ก็มีอยู่เดะก็มีแต่พวกมาม่าเส้นหมี่จั่งซี้นะยอมกินเอา เส้นหมี่ปลาร้าเอามาอยู่ขวดหนึ่ง หรือสองขวดว่าจำบ่ได้ แล้วก็ เส้นขนมจีนเอามาอยู่ยอมกินเอาเพราะว่ามาอยู่สามเดือนเนาะ มาแล้วมาแรกๆยังบ่ทันรู้ว่าร้านไทยอยู่ไสแล้วก็ยังบ่ทันได้กล้ากล้าใช้เงินน่ะนะพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นก็ให้เงินไว้อยู่แต่ว่า ไปบ่เป็น ไปร้านไทยไปหยังบ่เป็นพ่อใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดงานเนาะ กินอาหารฝรั่งอยู่ซุมื้ออยากอยู่อาหารไทยแต่ว่าก็อดเอาบ่บ่ได้เชิงกับอดขนาดนั้นดอก แต่ว่า เรายังบ่ทันรู้ส่ำใดอะนะพี่น้องค่ะนึกออกบ่อืม ทุกมื้อนี้บ่อืมอาหารไทยต้องมีทุกมื้อ บ่บ่มื้อเช้าก็มื้อแลง อืม อืม แต่เว้าก็เว้า เฮ็ดน้ำยาขนมจีนกินยามไหนบ่เคยเหลือน้ำมันถิ้มจักเทื่อ <laughs> มันแซ่บไหม อืม อืม จีนบ่ค่อยเปื่อย ฟ้าว <laughs> หิว ตักน้ำมันมาซดอีกก่อนพี่น้องค่ะโอ้แซ่บแฮง สุดยอดเลย เดี๋ยวจะเอาตั้งไว้นี่แหละบ่ลงไปดอก ตอนขึ้นเดี๋ยวตอนขึ้นเดี๋ยวก็จะย่องมากินเอา <laughs> ถามว่ามันจะต้องขนาดนั้นบ่ก็กันไว้ดีกว่าแก้พี่น้อง เกี่ยวกับสายตานี่ มันบ่แม่นเรื่องเล่นๆแล้วเรา พ่อใหญ่นางเฒ่าแล้วนะคันว่าเรามองบ่เห็นนี่จบเลย บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าสิจบชีวิตหรือว่าจะอิหยังดอกพี่น้องคะเรื่องการเงิน <laughs> ถามว่าตอนนี้เราปลดเกษียณอยู่ก็จริงแต่ว่าเรามีหุ้นอยู่พี่น้อง อืมคันสายตาเรามองบ่เห็นนี่จบเลยหุ้นเรา เออ <laughs> เลยนางก็จะไปเฮ็ดงานลำบากนะบัดนี้ เพราะว่า เรามองบ่เห็นก็ซอยซอยเหลือเจ้าของบ่ได้อะเนาะ อืม แล้วเราก็ต้องอยู่ดูแลเลาบัดทีนี้ บ่ได้บ่ได้ ดูแลเลาให้ดีก่อนตอนนี้ กันเอาไว้ดีกว่าแก้พี่น้องอันตราย ว่าพ่อใหญ่นั่นก็แบบ จะว่าเป็นนักธุรกิจก็เป็นนักธุรกิจเด้อ ตอนเนี้ย เราเราปลดเกษียณจากกัปตันเรือแล้วก็กัปตันขับรถ คันว่าผู้ใดสงสัยว่าเอ้า คนนี่หยังไม่เฮ็ดงานสองทีสามทีตกลงเราเฮ็ดงานหยังเราเฮ็ดงานสองหม่องพี่น้อง เราเฮ็ดงานสองหม่องมาห้าสิบกว่าปีเราเป็นกัปตันขับเรือแล้วก็เป็นกัปตันขับรถบัส เออกัปตันขับรถบัสเป็นคนขับรถบัส รถบัสบ่แม่นรถบัสรถเมล์ที่นั่งนั่งไปโรงเรียนนั่งไปเฮ็ดงานนะ พ่อใหญ่เพิ่นจะขับรถอ่าฟรีบุส รถบัสคันใหญ่ๆสีเขียวๆขาวๆ เราจะขับ รับนักท่องเที่ยวจากสนามบินบาราเกนเข้าในเมือง เข้าในเมืองจุดต่างๆ ไปจอด แล้วก็จะรับคนเฉพาะที่จะเดินทางไปสนามบิน เออ จะบ่จะบ่แม่นขับรถบัสที่รับตามหมู่บ้านตามอิหยังบ่แม่นเนาะค่ะเขาจะมีสองแบบเนาะพี่น้อง รถบัสสนามบินนั่นแหละเข้าใจกันง่ายๆ แล้วก็กัปตันขับเรือ สมัยตะกี้นี้เราขับขับเรือใหญ่เนาะตอนเรายังหนุ่มๆอยู่ขับเรือใหญ่ออกต่างประเทศไปพู้นไปขับเรือที่นั่นครึ่งเดือนเป็นเดือนแล้วเล่าให้ฟังนะไปออกจากบ้านไปพุ่นเมียก็อยู่กับลูกไปอยู่บ้านจั่งซี้นะอืม พอเราเริ่มอ่าอายุเข้าหกสิบน้อยๆเราก็มาขับขับเรือเฟอร์รี่ขับเรือเฟอร์รี่คือเรือข้ามฟากขับจากเกาะขับจากตรงนี้ไปเกาะตรงนั้นขับจากตรงเกาะตรงนั้นมาเกาะตรงนี้ขับกลับไปกลับมานะที่ว่าเอารถเอารถเอารถขึ้นไปขึ้นเรือข้ามฟากไปได้นำนั่นนะพี่น้องแล้วเฮ็ดงานอยู่ตรงนั้นแหละเป็นกัปตันเรือมาห้าสิบกว่าปีอ่าคนขับรถบัสก็ห้าสิบกว่าปีคือกัน เพราะว่ากัปตันเรือนี่เฮ็ดงานที่เราจะเฮ็ดประมาณ สมมุติว่าไปมื้อนี้เข้างานมื้อนี้ตอนเที่ยงแม่นบ่ขับรถไปเข้างานตอนมื้อนี้ตอนเที่ยงไปเปลี่ยนกับกัปตันอีกคนหนึ่งแล้วก็เข้าเข้างานมื้อนี้เที่ยงแล้วก็มื้อนี้ก็นอน นอนในเรือเลยเพราะว่าเลิกเลิกงานนั่นสี่ทุ่มเรือรอบสุดท้ายประมาณสี่ทุ่มกว่าสี่ทุ่มกว่าจนกว่าจะเก็บจนกว่าจะเปลี่ยนเรือก็ห้าทุ่มนั่นแหละแล้วก็นอน นอนแล้วก็ต้องตื่นตีห้าตีสี่หรือตีห้านี่แหละออกออกรอบแรกประมาณตีห้ากว่าเนาะค่ะ แล้วแล้วนอนอยู่เรือเรือคืนนึงแล้วก็เฮ็ดงานอีกมื้อหนึ่งจนถึงเที่ยงเที่ยงแล้วก็กลับบ้าน แล้วก็จะมีคนมาเปลี่ยน แล้วกลับบ้านไป อีกมื้อหนึ่งก็มา แล้วก็นอนเทิงเรือแล้วก็กลับบ้านจั่งซี้นะพี่น้อง อืม แล้วพอเกิดว่ามื้อมื้อใดที่เราหยุดจั่งซี้ก็เราเราก็จะหยุด แบบว่าหยุดหยุดหลายมื้อช่วงที่เราหยุดงานจากเรือนั่นแหละเราไปขับรถบัสพี่น้องเพราะว่าเราสามารถแบบว่า book book มื้อ book มื้อเอาได้นะว่ามื้อไหนมื้อไหนสามารถไปขับรถบัสได้จั่งซี้นะพี่น้อง เราเฮ็ดงานสองที่ควบคู่กันมาห้าสิบกว่าปี เห็นเราบอกนะ สมัยก่อนที่ว่าเราออกเรือต่างประเทศโดนๆแล้วสมมติว่าเราออกไปเลยครึ่งเดือนอะครึ่งเดือนไปออกไปต่างประเทศ กลับเข้าฝั่งมาแล้วก็จะหยุดหยุดยาวนอนหยุดงานจากเรือ แล้วก็จะไปขับรถบัสจั่งซี้นะอืมมันจะเป็นแบบนี้ ย่านกระดูกไก่ไหลเข้าคอพี่น้องมันมุนคัก ได้เหลือกินรอบดึกอยู่นะ กินตายได้ขนมจีน อยู่เมืองไทยบ่ค่อยกินเด้อ นานๆที่จะกินขนมจีนอยู่เมืองไทย มันอยู่เมืองนอกนี่กินบ่อย ขึ้นมาอยู่เมืองนอกแรกๆยังเฮ็ดน้ำยาขนมจีนบ่เป็นเลยพี่น้อง อ่ะอีหลีเด้ ต้องเปิด YouTube เอา <laughs> เพราะอยู่เมืองไทยเราซื้อกินอย่างเดียวนะ สมัยแตกสาวใหม่ๆก็เฮ็ดงานร้านข้าวแกงก็จริงแต่มันเป็นข้าวแกงภาคกลาง อาหารอีสานเฮ็ดบ่เป็นด้วยซ้ำเฮ็ดเป็นแต่อาหารภาคกลาง ตอนที่เฮ็ดงานขายข้าวแกงนะ เออเฮ็ดแต่อาหารภาคกลางเนาะลุงกับป้าเลาขายแต่อาหารภาคกลางอะนะ นานๆที่จะมีเมนูปลาร้าอย่างปลาร้าหลนจั่งซี้เออนั่นน่ะมีอยู่ เนาะค่ะ พอได้ผัวคนอีสาน <laughs> คนหนองคาย ไปบ้านผัวอายแม่ผัวเฮ็ดกับข้าวบ่เป็น <laughs> บอกแม่ผัวเด้ว่าเราเคยเคยเป็นอ่าเฮ็ดงานร้านข้าวแกงมาก่อนแม่ผัวก็คงจะคิดว่าเราเฮ็ดอาหารเป็นน่ะนะแต่ว่าอาหารที่เขากินนะวัตถุดิบของเขาอาหารบ้านบ้านบ้านผัวนะ บ้านแม่ผัวนะเป็นอาหารอีสานแล้วเขากินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็บ่มีข้าวเจ้าก็บ่กินจั่งซี้นะพี่น้อง เออเขากินอยู่แต่ว่านานๆทีเขาจะกินข้าวเจ้าหลักๆแล้วเขาจะกินข้าวเหนียวนึกออกบ่ ไป ไปบ้านแม่ผัวเฮ็ดกับ <laughs> เฮ็ดกับข้าวก็บ่เป็นนึ่งข้าวก็บ่เป็นพี่น้อง โอ้ <coughs> เป็นตาอายอยู่ <laughs> จนแม่ผัวได้ไปซื้อข้าวสวยมาไว้ให้อะ กินบ่เป็นเว้ยเราเคยกินข้าวเหนียวกับเอ่อไข่เจียวเพราะว่าหมูทงหมูทอดจั่งซี้ของแห้งจั่งซี้ข้าวเหนียวน้ำพริกจั่งซี้ ส้มตำ แต่กินข้าวเหนียวกับต้มจืดกินบ่เป็นแหม อีหลีเดะ ข้าวต้มจืดมันก็ต้องกินกับข้าวสวยเนาะมาให้กินข้าวเหนียวกินบ่เป็นแหล้ว ตีนไก่แห้งโดนแห้งแซ่บ พ่อใหญ่ เฮาอุตส่าห์หนีขึ้นมากินข้างบนยังจะตามกันมาอีก <laughs> แล้วมักมาจอบเบิง พ่อใหญ่ เราจับผิดเด้ ก่อนหน้านี้เราจับผิดคักกว่านี้อีกเห็นคุยโทรศัพท์บ่ได้เด้ ตะกี้เนี่ยตอนที่เฮ็ดคลิปนะ ถามตลอดว่าคุยกับไผอะคุยกับไผบ่เชื่อคุยกับไผจะต้องมาให้เห็นหน้าจอ บ่ได้หลงตัวเองขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเราระแวงเพราะว่า หมู่เราเว้าหลาย หมู่เราเสี้ยมสอนหลายพี่น้องฝรั่งเนี่ยผู้ใดมีผัวฝรั่งเนี่ยระวังเด้อระวังหมู่ หมู่ผัว โอ้ยเสี้ยมสอนกันดีคักขนาด อย่าว่าคนไทยจะเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ ครอบครัวครอบครัว ครอบครัวผู้หญิงไทยเป็นจั่งซั้นจั่งซี้อยากได้นั่นอยากได้นี่มาเสี้ยมสอนกันคักอีหลีเด้อพี่น้อง โอ้ย หนูถึงได้บอกว่าช่วงแรกๆเป็นหยังหนูคือบ่มักคนนอร์เวย์ เพราะว่าแถวพัทยาที่หนูอยู่มีแต่คนนอร์เวย์มีแล้วก็มีมีแต่นอร์เวย์รู้มาก เออ อีหลี <laughs> บอกฉันบ่มีไผดอกฉันบ่คุยกับไผดอกฉันคุยกับคนเดียว ฉันคุยคนเดียวตลอด <laughs> คุยกับกล้อง อืม ตีนบ่เปื่อย ก็เลยกินยาก แต่ว่าแบบเนี้ยแซ่บเนอะแซ่บแซ่บอีแบบนึงนะ สำหรับผู้ใดที่มักแห้ง แฮ่งกินยากแฮ่งแซ่บพี่น้องอีหลี แซ่บ หนูอะพยายามอัปโหลดคลิปให้มันตรงกับเวลาให้ เวลาไหนที่บ่แม่นว่าเราอัดคลิปตัดต่อคลิปแล้วก็จะนึกอยากจะลงเวลาไหนก็ลงเด้อ เราต้องเบิ่งจังหวะ จังหวะไหนช่วงเวลาไหนที่คลิปของเราจะมีโอกาสคนได้เห็นเยอะมากที่สุด ของหนูก็มักจะลงเบิ่งเวลาพักเที่ยงกับเวลาไทย เวลาเที่ยงเวลาไทยคนคนเขาเฮ็ดงานเขาพักเที่ยงกันจั่งซี้นะ บางคนเขาก็เปิด Facebook เปิด YouTube YouTube เบิ่ง แล้วก็ ช่วงแลงสี่โมงห้าโมงหกโมง คนก็เลิกงานกันอยู่บ้านจั่งซี้นะ ต้องเบิ่งเวลา กระดูกเลยจะไหลเข้าคอพี่น้อง ไม่ตอนไปนั่งรอพ่อใหญ่ เห็นเด็กน้อย เด็กน้อยฝรั่ง จักเดือนด้วย กำลังเป็นตาฮักเลยพี่น้อง แม่กำลังให้นมอยู่ให้นมจากเต้าอะนะ ก็นึกโอ้ยเป็นตาฮักแต่ว่าอยากมีลูกอยากมีโมเมนต์นั้น แต่ว่าบ่อยากอุ้มท้อง <laughs> บ่อยากอุ้มท้องแล้วก็บ่มักเสียงเด็กน้อยไห้ เพราะว่าจะเกิดความหงุดหงิด แล้วก็รำคาญ อีหลีเด้อว่ามันแซ่บไหมขอให้จักตีนได้บ่ <laughs> บ่มักเสียงเด็กน้อยไห้ แล้วก็บ่มักให้เด็กน้อยดื้อ รื้อของเล่นของโคกของจั่งซี้นะพี่น้องขี้คร้านเก็บ เออนิสัยแบบนี้นี่มีลูกบ่ได้เดะอีหลีเดะ <laughs> มีได้อยู่ ให้คนอื่นอุ้มท้องให้หรืออุ้มอุ้มท้องเองก็ได้ แล้วก็ ให้คนอื่นช่วยเลี้ยง <laughs> บ่แบบแบบว่า บ่ได้อยู่กับเราตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะนะพี่น้องค่ะ มันจะได้บ่เป็นตาเบื่อ <laughs> แต่ชีวิตจั่งซี้น่ะดีแล้ว บ่แน่คันเกิดว่ามื้อหน้า มีหยังพร้อมแล้วครบแล้วอยากจะมีก็ได้ แฮ่งกินแฮ่งแซ่บนะ พอ อันนี้เดี๋ยวจะเอาไว้ไว้นี่เลยค่ะบ่บ่เอาลงดอก เพื่อ เดิกๆหิวก็จะแล่นขึ้นมากิน มื้อนี้เฮ็ดน้ำยาขนมจีนง่ายมาก แล้วก็แซ่บมากแซ่บ บ่ถึงแซ่บมากบ่บ่ถึงกับแซ่บมากแต่อร่อย แก้ขัดได้ กินได้ แซ่บเลยแหละเออบอกง่ายๆซะอู้บอกกลับไปกลับมา เก็บอุปกรณ์ก่อน จะเฮ็ดคลิปแต่ละที่นี่ยุ่งยากเด้อพี่น้องค่ะต้องมี ต้องคนมีความอดทนพยายามอีหลีเด้อ จะเตรียมก็จะเตรียมของเตรียม แก๊ส ออกไปเฮ็ดข้างนอกบ่แม่นแก๊สเตากระทะไฟฟ้าต่อไฟ กระทะไฟฟ้าลากไฟไปเสียบ โต๊ะนั่งดีๆก็บ่มีฝนก็ตก ต้องเตรียมอุปกรณ์เตรียมหม้อเตรียมไห ออกไปเฮ็ดข้างนอกเฮ็ดเสร็จแล้วก็ต้องขนกลับแล้วก็ขนขึ้นมา ขนขึ้นมาข้างบนแล้วก็ต้องขนลงไปอีก แล้วก็ หามุมกล้องอีกเฮ็ดจั่งใดมันถึงจะเห็นหน้าเรา เฮ็ดจั่งใดถึงจะให้เห็นอาหารการเฮ็ดคลิปกินนี่บ่แม่นว่าให้เห็นแต่หน้าเราอย่างเดียวเดะต้องให้เห็นอาหารที่เรากินนำ ลูกเอ่อลูกจะบอกว่าลูกค้าว่าซั้น เอฟ ซี คนที่เขาเบิ่งเขาจะได้หิวนำจั่งซี้นะเขาจะได้รู้ว่าเรากินอิหยังมีอิหยังแหน่อิหยังประมาณนี้นะพี่น้องเออ เนาะค่ะต้องต้องเล่นมุมกล้องนำเดะต้องเล่นมุมกล้องนำเดะ อีหลีเดะต้องให้มันเบิ่งแบบว่า อ่าหน้าตาก็อย่าขี้ร้ายโพดก็ตะอ่าใส่องใส่แอปแหน่จักหน่อยอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องนึกออกบ่ <laughs> ค่ะค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะคลิปนี้ก็จะยาวๆจักหน่อยหรือบ่แน่ก็อาจจะตัดเป็นสองคลิปเพราะว่ามันยาวโพดอัปโหลดมันช้าพี่น้อง อัปโหลดมื้อนี้สองมื้อถึงจะได้ <laughs> คันว่าคลิปยาวโพดเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกคนพี่ๆพี่ๆป้าๆน้าๆอ่าทางบ้านที่เขามาเบิ่งคลิปอีนางแล้วก็กดติดตาม กดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเนาะค่ะเนาะอีนางก็ต้องขอขอบคุณอีหลีเนาะค่ะจั่งใดก็ติดตามอีนางต่อไปโอ้ยมอไซค์ขับเร็วแท้เนาะ <laughs> ติดตามอีนางต่อไปเบิ่งคลิปของอีนางต่อไปเนาะค่ะเนาะอีนางก็มีทั้งสาระแล้วก็บ่มีทั้งเอ่อบ่มีสาระก็ธรรมดา สำหรับที่อ่าอิหยังล่ะใช้คำเว้าบ่ออกพี่น้องใช้นึกคำเว้าบ่ถูก เท่าที่อีนางจะเฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะและนี่ก็ต้องขอบคุณขอบคุณอีหลีขอบคุณจากใจจริงเลยเนาะค่ะเดี๋ยวมารอเบิ่งกันว่าเดือนนี้เงินน่าจะออกวันที่ยี่สิบเอ็ด เนาะค่ะ เดือนนี้เงินน่าจะออกวันที่ยี่สิบเอ็ดเงิน YouTube เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเดือนนี้อีนางสิได้เท่าใดเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย